ถ่ายคลิปก่อนนะ
วินาทีน้ำตาไหลนะครับ
เหรอ
ก็
ร้องไห้แล้ว
โกโกไลท์ต้องเดินทางกลับใน FC ทุกท่านนะ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเลย ผม
ซึ้งขนาดนั้น
มันเศร้านะ FC
ต้องเดินทางกลับอีกแล้วนะคะทุกคน
ผมฝากอะไรนิดนึง ถ้ากลับไปเนี่ยไป
โกนหนวด
ตัดขนจมูกนิดนึง ยาวมากเลย เออ ยัดมันเข้าไป เปียได้เลยอ่ะ
เมื่อก่อนผมชอบถอนขนจมูกมันเลยยาว
นี่ใน FC โกโกไลท์มีของอะไรไปฝาก
นี่เหรอปลานี่เหรอ
เปิด เอ้า อุ้ย ถังสีนะนี่ ปอนยกดิ ยกโชว์ ยกโชว์
โอ้หนักน้ำแข็งยังจะให้ยกอีก
เฮ้ย หนักปลา
หนักปลาสิ ไม่มีน้ำแข็ง
อย่าให้เปิดนะ
ยกท่วมหัวเลย
มันต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นเหรอ
ไป แบกกลับเลย
มือเดียวสิ
โอ้ ถังสีเบ้อเร่อเลย ไหวเหรอ เฮ้ย อย่ากระทบกระเทือนแรง
นี่เอากลับไปนี่ย่างปิ้ง
เราต้องหาอะไรรองพื้น
ไม่อันสดนะก็ให้คนปิ้ง
มันยังไม่ตายนะเนี่ย
สดนะ
มันดีดเดวๆเลยนะ
ใช่ มันดีด
ไปซูฟ้าไปมันสดอยู่หัน
เฮ้ยยังฟ้าไม่ได้ มันยังไม่แปด
โอ้
ไม่รู้จักอะไรเลย
พ่อจะไปหา
อันนี้ก็จะเดินทางกลับไปทำธุระ
ได้
เหรอ
ใช่
ไปทำธุระ
ไปเอา
ไปฝากแม่
หลักๆก็
ไปเอาหวี ลืมหวี
ใช่ลืมหวีลืมหวี
ลืมหวีอยู่บ้าน จะกลับไปเอาหวี
เฮ้ย
ที่มา
มีบอกติดข้างบนด้วย
ฮะ
เขาขายของหรือเปล่า
ไม่มี
มีไซเรนติดรถด้วยเหรอมาเมื่อกี้
รถอบตบ้านเขาเอง
เฮ้ย
ใช่ประจำ
เหมือนกันเลย
อ่ะสรุปก็คือโกโกไลท์จะกลับบ้าน เอาขึ้นท้ายรถเลยไหมไปเดี๋ยวผมหาที่รองให้
ห้องซื้อก่อน
นี่ไงกำลังหาอยู่นี่ใช่
นั่นไงลังลังลัง
นี่เอาตัวนี้เลยนี่ นี่เลย สละให้เลยนี่ฮะอย่าลืมเอากลับมาด้วยนะ
ทิ้งแล้ว
เฮ้ย เอากลับมาด้วยใช่ มันจะได้ไม่เปียกเอาของปอนยกมา
ไหนคู่สีแดงไปไหนไม่นะ
นี่นะ FC โกโกไลก็ต้องเดินทางกลับบ้านอย่างด่วนนะ FC
ทุกคนครับพี่
ปลามา
เอาปลา
ป้า โอ้โห เดินนิ่มเลย
เอาปลามา
เดินนิ่มมาเลยเมื่อกี้นี้ โอ้เดินเซเลย FC น่าจะหนักอยู่พอสมควร ถึงขั้นเดินเซเหมือนเมียไม่พอใจดึงคู่ถังหิ้วเอง
พอใจเท่าไหร่เฮ้ยมันจะลงได้ยังไง
ฮะ
เอียงลงเลยเหรอ
ไอ้นี่นะคู่หมูนะโอเค
เหมือนทำมาโดยเฉพาะเลย
พี่แดเดินไปรอบ้านพี่บ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรถถลอกเลย
ไม่
นี่ เสียเลยนี่
อ่ะ
น้องปอนด่าเลย
เดี๋ยวผมถูออกให้
เออถูก
เฮ้ย
หายแล้ว
ได้อีก
รถถลอกนี่ไม่ได้ด้วยนี่ มันต้องด่านะ
ไม่ดีกว่า
เหรอ อ่ะไม่ด่าก็ไม่ด่า
โอ้อันนี้มันเป็นเงื้องไปนี่ได้เนาะตกใจ
อ๋อ
อ่ะปิดปิดปิด
หมดเลย
แล้ว
ปกติต้องด่านะนี่รถถลอกนี่
ไม่เป็นไร
จะเดินทางแล้วบ่
ค่ะเดินทางละ
โดย
ทางนู้นน่ะไปแล้ว
ไปแล้วฝั่งโน้น
ทางนู้นจะเดินทางไปได้ทางนู้นน่ะ
ทางนู้นเดินทางก่อนแล้ว
ไปหาเห็ด
ออกบ้านก่อนแขกอีก
อย่า
อ้าว
เออ
ลีลาไปแล้วเจ้าอ่ะ
งานแถว
ไม่ไปหาเห็ดก่อนเหรอ
นี่ FC
ฮะเอามาดีกว่าเดี๋ยวปลามันตายก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวปลาตายก่อน
ต้องไปซื้อน้ำแข็งมาเพิ่มละ
เหรอโอ้ยแป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวสตาร์ทรถไว้ก่อน
ไปไปถึงแล้วก็กลับเลยใช่ไหม
ยัง
เอ้าทำไมอ่ะ
นี่จะมาวันไหนนี่ ยังไม่รู้
น่าจะอีก3 อาทิตย์
3 อาทิตย์ใน FC
เหรอเข้าร่มก่อนไหม
3 อาทิตย์อ่ะน่าจะมาอีกทีนึง
โอ้เดือนหนึ่งพอดี
ใช่
ติดรถแล้วฝั่งนู้น
สตาร์ทรถไว้รอเลย FC
เดี๋ยวให้รถเย็นก่อนแป๊บนึง
อ๋อ
ปิดกระจกสิ
เอากระจกขึ้นหน่อย
เหมือนโซลูมรถเลยนะตรงนี้
เอายังไม่เปิดแอร์เลยนะ
ฮะ
อ๋อ
เหรอ
ต้องมีการเปิดด้วย
นี่ก็สตาร์ทรถแล้วนะ FC
มันจะเยอะไปไหมรถเจ้าบ้านเจ้า
บ้านผมรวยมากเลยดูดิรถ
เดี๋ยวมารอบหน้าจะไม่มีสักคันละ
ตรงโน้น3ตรงนี้อีก3เป็น6 เฉพาะรถยนต์เนี่ย6ซาเล้งอีกเป็น7
อืม
เขาจะได้ข่าวว่าเขาจะซื้อรถไถอยู่
เราเปิดเต็นท์เลยเนี่ยเราทำเป็นเต็นท์ขายรถประมูลเลย
ไอ้
เนาะ
ขายของเราเนี่ยนะ
ถ้าได้ราคาสูงเราก็ขายซื้อใหม่
เออเออดีดีดี
คันละล้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สมมติของปอนเนี่ย
โอ้ได้ล้านนี่จะสาธุ
เราก็ปล่อยไป200,000ถ้าปล่อยได้ปุ๊บก็
เอาเลย
เอาไหม
เอาเลย
ถ้าปล่อยได้ก็คือเอาแล้วไปซื้อคันใหม่เอา
ใช่
แล้วขี่สักพักก็ขายอีกคันใหม่ก็ไปซื้อคันใหม่
ใช่ไหม
โอ้โห
มันเรื่อยๆนะผมเห็นเขาทำกัน
ใช่ไหม ขายคันโน้นมาซื้อรถพี่นายเหรอขายคันนี้มาซื้อรถพี่นายเหรอ
นี่ใน FC
เอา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 
เดินทางกันแล้วบอก
ค่ะ
นี่จุดเป้าหมายสรุปจะไปทำอะไรนี่
เอาปลาไปให้พ่อไง
เอาปลาไปให้พ่อ
ใช
ใช่เห
อ๋
่
รออันนี้คือจุดประสงค์รองนะเนี่
อ
ใช
ย
่
แต่
จุดประสงค์รอง
จุดประสงค์หลักๆคืออะไร
จุดประสงค์หลักคือลืมหวีซื้อหวีไว้
ซื้อหวี
แล้วเพิ่งใช้ได้แค่ครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ซื้อหวีอะไรวะเนี่ยทำไมมัน
หวีใดหวีใด
หวีสวยหวีสวย
หวีใดทำ
หวีใด
วีแล้วสวย
ฮิตที่สุดใน TikTok ตอนนี้
อื ม
ซื้อหวีเอาไว้
ใช
ใช่
่
แล้วทีนี้ลืมเอาหวีมาด้วย
เจ้าเชื่อไหมหวีอันนั้นน่ะ ราคาเป็นพันน่ะแต่ว่าตอนเนี้ยราคามันลดลงมาเรื่อยๆ
อืม
แต่ค่อยซื้อมาในราคา66 บาท
อื
อ
เหรอื
ืม
มมีสูตร
สายช้อปปิ้ง
อ่า
66 บาท
ซื้อมาในราคา66 บาท
ใช่
ก็เลยจะกลับไปเอาหวี
ใช่ ถูกและดี
อืมเพราะว่าเพิ่งใช้แค่ครั้งเดียว
มันจำเป็น
ผมกลัวมันไฟมันช็อตหัว
อันนั้นพี่ใดแล้ว
แล้วมาหัวฟูนะ สักพัก
ไม่ฟูไม่ฟู
หัวฟูมาเลย
พี่แดก็สั่ง
เหรอ อันนั้นเหรออันเดียวกันหรือเปล่า
อืมแบบนั้นแหละแกให้ไอ้เพื่อนแกสั่งให้
เหรอ
ไม่ใช่นะหมุนแล้ว
ผมเปียก
ผมหลุดออกหมดนะ
ผมเปียกใช้ได้เลย
เหรอ
ช็อตหัวเลยเหรอ
เบอร์ 3 ไม่ช็อตไม่ดูดไม่พัน
ควันขึ้นอ่ะ
จริง
นี่ใน FC น้องปอนก็
เคยทำรีวิวไว้อยู่
จะกลับไปเอาหวี
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็น่าจะถึงอ่ะ
เหรอ
ไปขึ้นรถเลยไหม
ไปไปไป
เดี๋ยวส่งขึ้นรถนะ
ไป
ไป
โอ้จอดนานอยากใจขึ้นเลยดูดิ
เฮ้ย
ไปเฮ้ยขึ้นรถ
ไปไปไป
กู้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 
จะล้างก็หน้าฝนเนาะไปเดินทางปลอดภัยค่ะจ้า3 อาทิตย์นะ
ฮะ
เดี๋ยวมาใหม่
อ๋อ 3 ชั่วโมง
ฮะเฮ้ยไม่จริง3 อาทิตย์
นี่เลยสิ
จะไปทำอะไร3 อาทิตย์
ฮะ
จะกลับมาทำอะไร3 อาทิตย์อ่ะ
จะไปนอนเวน กินข้าวจิ้มเกลือก่อนครบ3 อาทิตย์ค่อยกลับมา
อื ม
ขึ้นแล้วนะ
นี่ในอีก3 อาทิตย์ก็จะกลับมา
เออกลับแล้วโอเค จะเอาปลาไปให้พ่อกับแม่ที่อยู่ทางบ้านนะได้กินกันเนาะ
ใช่
สดๆเลย
ไม่ร
เราจะนำกลับ
ู้คุ้มกับค่าน้ำมันกลับหรือเปล่า
อืมไม่เป็นไร
<laughs>
ค่าน้ำมันไม่เกี่ยวให้ได้กินก่อน
เอาปลาในทีโอ้เราลืมอย่างหนึ่งนะถ้าได้ปลาอีกรอบหนึ่งเราไปฝากพี่อีก
อ่า ได้
เดี๋ยวถ้าได้ปลาอีกรอบหนึ่งไปฝากพี่อีกในที
นะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกัปตันดัมซิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เดินทางกลับแล้วนะ โอเคครับ FC นะผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ